กลับมากินข้าว กลับมากินข้าวไงเบอร์สิบสามไม่ใช่
ได้วิ่งงานแถวนี้ก็
ห้าห้าสี่สองแปด
มันก็ชิวๆดีนะ
สิบสอง เอ เนี่ยแหละ สิบสอง เอ ไม่ใช่อีก
พี่มาทางไหน
มางี้น่ะ
พี่มาทางนี้เขาไม่แนะนำทางพี่เลยเหรอพี่มาทางนี้เขาไม่แนะนำทางพี่เลยเหรอ
รถคันใหญ่ๆมาแบบนี้แม่งเสียวตลอดเลย
ช่องไอตี๋พาเที่ยวพาทำ
ก็ส่งงานนี้เสร็จแล้วตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงนะครับ รายได้ สี่ร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ ยังไม่ได้หักค่าน้ำมันนะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปกินข้าวก่อนเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเองอยู่ใกล้ๆหอพักที่ผมอยู่นะครับ ประมาณกิโลเดียว เดี๋ยวนั่งกดอยู่ในห้องด้วย สบาย เย็นๆชื่นใจ กลับมากินข้าว กลับมากินข้าวไง
ไม่มีอะไรให้กิน
มามงมาม่าก็ได้ <sighs> กลับมาก็ไม่ได้บอกแม่บ้านไว้ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรไว้ให้กิน ก็เลยมาต้มมาม่ากิน แล้วก็อุ่น ลูกชิ้นนี่ แล้วก็ไข่ เมื่อเช้า ได้วิ่งงานแถวนี้ก็ มันก็ชิวๆดีนะ กลับมาตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวกินเสร็จก็กดงานที่ห้องนี่แหละ นี่ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมากดงานกันดู ว่าจะได้ตอนไหน จากบ่ายโมงครึ่ง ระหว่างนี้เราก็เปิดแอป ลาล่ามูฟ ไปด้วยนะครับ เผื่อมีงาน ลาล่ามูฟ ได้แล้วครับ เอะอะกะเพราพฤกษาแปดหกแล้ว เหมือนมันแบบว่ามันใกล้ใครอ่ะ มันจะวิ่งมาที่เครื่องที่ใกล้ก่อนเนาะ แบบเสี้ยววิอ่ะ เสี้ยววิมาที่พี่ แล้วก็อาจจะผ่านไปอย่างเงี้ย ถ้าพี่รีบกดก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนดิ ส่งหมู่บ้านเลยวะ โอ้ยเสียงจังวะ อ๋อ โอเคขอบคุณครับ ครับ ไปส่งต่อ ได้รอบละสี่สองบาท อยากจะได้รอบละห้าสิบนะแจ่มเลย ในหมายเหตุเขาก็จะมีบ้านเลขที่มีซอยพร้อมเลยนะครับเห็นง่ายๆ แล้วเขาเขียนด้วยว่า ใส่ตะกร้าได้เลยเฮ้ย สิบสองสิบห้า สิบสามอยู่ไหนวะ อ๋อซอยสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดสิบสอง เฮ้ย สิบ ไหนว่าซอยสิบสาม อ๋อ มันยัง สิบสอง เอ อยู่ ห้า อืมรู้ละ สิบสอง เอ เนี่ยแหละ สิบสอง เอ คือ สิบสาม ไม่ใช่เหรอ ห้าห้าสี่สองแปด ตามตาม เฮ้ย ไม่ใช่อีก เดี๋ยวดูบ้านเลขที่ก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย สองหก นี่ ใส่ตะกร้าได้เลย อ๋อ เห็นตะกร้าแล้ว อ้าว สวัสดีครับ จอดกดงานได้ง่าย แต่ตรงไหนวะ โอ้ร่มนี้ใหญ่ได้นะ บ่ายสองสิบสามนาทีละ อืม ขยับไปหน่อยดีกว่า ในวิลล่าห้าสี่เลย ตรงนี้น่าจะใกล้ลาดกระบัง เผื่อได้บอนชอนพิซซ่า ขี่ไม่ทัน ไม่มีคนรับมั้ง โอ้โห ไม่มีคนรับด้วย หึ อย่างวะ โอ้ เมื่อย น้ำดีกว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วเมื่อย กลับไปกดที่ห้องดีกว่า กดสู้เขาไม่ได้ไล่กับ ถึงหอพักแล้ว กดที่ห้องดีกว่า กดไม่ทัน ยอดได้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท น้ำมันก็ประมาณร้อยหนึ่งอะมั้งเฮ้ย อุ้ยมัวแต่คุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งานเข้าแล้วเออได้อยู่เว้ย งานลาล่ามูฟเว้ยจะได้ไม่ได้ครับ ได้ด้วยลาล่ามูฟ ไกลหรือใกล้วะเนี่ย เสียวมากเลยอ๋อได้งานลาล่ามูฟก็ยังดีวะ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า หออยู่ทางเข้าไหนวะ ล็อกการ์เด้นเหรอ นี่แหละดวงชะตามันเป็นอย่างนี้อยู่ตรงข้างหน้านู้นตั้งนานถ้าจากข้างหน้าไปนะก็ประมาณสักสามกิโล พอกลับมาถึงห้อง ไกลกว่าเดิมก็ต้องไปรับทางเดิมที่มา แต่ก็ยังดีได้ได้ตังค์ ร้อยยี่สิบบาทมั้ง อยู่แพร่งแปด
ได้
อ๋อเข้าบางนาอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
เอียงก็ได้ค่ะ
อย่างนี้ได้พอดีอยู่ อันนี้เดี๋ยวก่อน มันมีส่วน อันนี้เก็บเงินกับฝั่งโน้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะเก็บเงินปลายทางนี้
โอเค โอเคได้ครับเรียบร้อยผมไปเลยครับ
ขอบคุณนะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ต้องถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปสินค้าก่อน ต้องแวะเติมน้ำมันแล้ว ขีดสุดท้ายนี่กระพริบแล้ว ไม่แน่ใจมันใช้มากี่วัน แต่ก็ไม่เปลืองน้ำมันเท่าไหร่หรอก เติมสองร้อยก็คงวิ่งได้ประมาณสามร้อยโล เพื่อนๆว่าเปลืองไหม เติมยี่สิบนะ รู้นู่นว่า เราว่างๆนะคุยกัน อืม ยี่สิบสองร้อยบาทครับ อ่า สองร้อยบาทก็ เติมไปก็เหลือขีดนึงอ่ะ ก็ไม่ได้เติมเต็มเปี้ย ประมาณนี้เราโอเคแล้ว ขับได้ไกล นี่แหละ ไปตาม จี พี เอส ดูดิโอ้นี่ไง ป้ายก็บอกอยู่ซัมมิตวินมิล โอ้ยไปทางนี้ได้เว้ย โยโย่
ตัวนี้มา
โซน เอสาม
พี่มาทางไหน
มางี้น่ะ
พี่มาทางนี้เขาไม่แนะนำทางพี่เลยเหรอ
ไปซ้ายเลยออกจากลูกกอล์ฟไปซ้ายมือเนี่ยออกวงเวียนเนี่ย
อ้าว ใครอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่ไปนี่แล้วออกขวาไปโซนเอนะ
เออ ขวาเหรอ ขวาเหรอ
ขวาไปเจอลูกกอล์ฟไปเจอป้อมอย่างเงี้ยเลี้ยวซ้ายค่ะไปทางโน้นค่ะพี่
อันนี้เลี้ยวขวาก่อนนะ
ไปเจอป้อมอย่างนี้
ขวาแล้วก็ซ้ายขอบคุณครับ โซน เอ สาม ป่ะ โซน เอ สาม
เอสามเลี้ยวซ้ายครับ
อืม ไปเลยเหรอ
เอาให้เขาให้ก็ได้ให้เขาแซงมาเดี๋ยวเขาก็ออกทางนี้
เฮ้ยทางออกบางนาตราดทางนี้เว้ย เดี๋ยวออกบางนาตราดแหละครับ ทางนี้ตายโคตรไกลเลย โอ้ ไปตรงไปสองโลเลย โอ้ย ร้อยยี่สิบสามบาทครับ กดงานต่อฮะ งานบอ ไปไปไป ไปตรง ริมถนนดีกว่า ยกเลิกไว้พิซซ่า ที่ บางนากมสิบ โอ้ได้แล้วด้วย เชียงตรงไปรามอินทราสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ห้ากิโล เหนื่อยหน่อย แต่ได้เงินดีอ่ะ ก็วิ่งสู้โย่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  โอ้โหเสียว รถโอ้ย รถคันใหญ่ๆมาแบบนี้แม่งเสียวตลอดเลย โอ้ โหจะโดนไหมเนี่ย อะไรวะ หัวจะโดนมั้วะ เสียวชิบหาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย สวัสดีครับผม lalamove ครับอันนี้คือผู้อ่า ผู้ส่งใช่ป่ะ เฮ้ยต้นทางเนาะ เอ่อเป็น บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหก เอ็ม สิบสองใช่ไหมเนี่ย ผมต้องไปยังไงอ่ะ บางนาสองนะ ครับ ผมเคยไปตรงบางนาที่ใกล้ใกล้เออ อ่าเขาเรียกอะไรร่วมกตัญญูใช่ไหม อ้าวแต่เขาปักหมุดมาตรงนี้อ่ะโอ้ มันเลย มันไม่ใช่มันตรงข้ามอ่ะ เจ้าแม่ทับทิมอ่ะ มันไม่ใช่เลยอ่ะ ปักหมุดโอ้โห แล้วต้องไปกลับรถไกลด้วย ตอนนี้เราก็รับของมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปกันครับที่รามอินทรา สามสิบสองกิโลเมตรได้เงินสองร้อยหกสิบห้าบาท โอ้โหสามสิบสองกิโล เสร็จเคสนี้อาจจะต้องกลับเลยนะเนี่ย มาจากเชียงกงนะครับเราก็ ขับเข้ามาผ่านมา ถนนกิ่งแก้ว แล้วก็เดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาไปหน่อยเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าร่มเกล้า แล้วก็ไปทางมีนบุรี พอถึงมีนบุรีแล้วก็เลี้ยวซ้าย เพื่อไปทางรามอินทรานะครับ
จุดปลายทางเท่าไหร่คะ
สองร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
สองเจ็ดแปด
ใช่ครับ
รับก่อนนะ
ครับ สองร้อยหกหก ครับผมครับ งานนี้ ได้สองร้อยหกสิบ สองบาทมั้ง นี่เลยแฟชั่นไอแลนด์ เออรอมาประมาณ ไม่นานเดี๋ยวถึงห้าโมงอ่ะก็ไม่ได้กลับเลย ตั้งใจจะเอาลาล่ามูฟกลับเลย ไม่ค่อยมีงานโผล่มาเลยตอนนี้บ่ายสี่ห้าสิบแล้วอยู่ที่รามอินทรานะที่เมื่อกี้ส่ง งานลาล่ามูฟอ่ะ ก็กลับดีกว่า จะได้ไม่ต้องรีบมากจะได้ไม่ต้อง ขับเร็ว รีบทีไรก็อันตรายทุกที เดี๋ยวผม search กลับบ้านก่อน ขับไปไม่ถูก ไปแล้ว กลับทางมีนบุรีเข้าร่มเกล้าดีกว่า ง่ายสุด ทางคุ้นเคยเคยไป แต่ไม่ใช่ว่าจำได้นะ ต้องดู จี พี เอส ตอนนี้ก็ตรงมีนบุรีแล้วข้างหน้ากลับรถก็จะกลับไปร่มเกล้า ผมก็พอจำได้แล้วปิด จี พี เอส ดีกว่า ประหยัดแบต ระหว่างนี้เราก็ดูงานเผื่อได้ไป ลาดกระบังจระเข้น้อยอะไรอย่างนี้ กลับรถตรงนี้ยิงยาวเลยก็ ถึงลาดกระบังแล้ว เอาที่ง่ายกว่า ตอนนี้นะครับผมก็เสร็จภารกิจแล้ว วิ่งตั้งแต่ วิ่งงานตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่ง ก็ประมาณ เจ็ดชั่วโมงนะครับ นี่รายได้ก็ ลาล่ามูฟ สามร้อยเก้าสิบสาม บาท ไลน์แมนก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมกันเป็น หนึ่งแสนไม่ถึง รวมกันเป็น แปดร้อยหกสิบแปด บาท ตีว่า วิ่งไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลครับ ตีว่าเปลืองๆเลยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปนะ ขับฟอร์ซ่า แต่จริงๆไม่ถึงหรอก ก็เหลือ เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดชั่วโมง เจ็ดร้อย ก็ประมาณนี้แหละวันนี้ โอ้ เหนื่อยเมื่อย ห้าโมงครึ่งก็กลับมานอน แผ่สบายแล้ว แล้วแต่เราก็จะวิ่งงาน เดลิเวอรี่ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากทุกท่าน สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สนุกเปล่า ถ้าสนุกนะ ติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยว วิ่ง อีก แล้วมีอะไรก็มาอีก เงอะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย